ค่ะสวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะครูจะมาพูดถึงเรื่องน้ำใต้ดินแล้วก็น้ำผิวดินนะคะทีนี้น้ำใต้ดินกับน้ำผิวดินคืออะไรในชั่วโมงนี้เราจะเรียนพร้อมๆกันนะคะทีนี้เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าประเภทของแหล่งน้ำบนโลกของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทคือน้ำผิวดินนะคะกับน้ำใต้ดินซึ่งน้ำผิวดินกับน้ำใต้ดินเขามีลักษณะที่แตกต่างกันตรงไหนนะคะแล้วอะไรที่อยู่ในกลุ่มของน้ำผิวดินอะไรที่อยู่ในกลุ่มของน้ำใต้ดินในชั่วโมงนี้เราจะได้เรียนนะคะเราอาจจะเคยรู้ว่าแม่น้ำลำคลองนะคะบ่อบาดาลห้วยหนองคลองบึงอันนี้เป็นแหล่งน้ำแต่เรายังแยกประเภทไม่เป็นว่าอะไรคือแหล่งน้ำบนดินนะคะบนผิวดินและอะไรคือแหล่งน้ำใต้ดินเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาศึกษากันค่ะก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าโลกของเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำ3ใน4เลยนะคะซึ่งน้ำ3ใน4เนี่ยก็หมายความว่ามีพื้นน้ำนะคะ3แล้วก็พื้นดินอยู่1เท่านั้นนะคะน้ำถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากเลยนะคะต่อการดำรงชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นด้านการอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะทีนี้นะคะแหล่งน้ำนะคะบนโลกของเราก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือน้ำผิวดินและน้ำใต้ดินนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะสำหรับน้ำใต้ดินนะคะน้ำใต้ดินเนี่ยก็คือจะเกิดอยู่ใต้ผิวดินนะลูกมันจะอยู่นะคะเหนือชั้นหินที่น้ำซึมผ่านได้ยากนะคะที่แน่น้ำใต้ดินพูดง่ายๆเลยก็คือน้ำที่มันเกิดการขังตัวนะคะในระหว่างช่องเม็ดดินช่องหินนะคะอันนี้เราจัดว่าเป็นน้ำใต้ดินนะลูกนะน้ำใต้ดินก็คือน้ำที่อยู่ซึมนะคะอยู่เหนือชั้นหินเข้าไปนะคะระดับน้ำเนี่ยมันก็จะอยู่ลึกนะคะถ้าเราต้องการใช้น้ำใต้ดินเนี่ยเราก็จะต้องขุดลงไปนะคะซึ่งขุดลงไปค่อนข้างที่จะลึกเลยเพราะฉะนั้นแล้วเรานึกถึงสภาพน้ำที่เราต้องขุดลงไปสิน้ำที่หนูต้องขุดลงไปคือที่ไหนบ้างนะคะน้ำที่ขุดลงไปก็คือบ่อน้ำนั่นเองนะคะหรือที่เราเรียกว่าน้ำบาดาลนะคะบ่อน้ำบาดาลเนี่ยหนูต้องขุดลงไปลึกมากเลยนะคะเพื่อให้เจอแหล่งน้ำที่มันแทรกตัวอยู่ในชั้นหิน แล้วน้ำบาดาลเนี่ยมันก็จะซึมซึมซึมอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ผ่านในชั้นหินนะคะ อันเนี้ยเราจะเรียกว่าน้ำใต้ดินนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งน้ำใต้ดินนะคะ ส่วนมากเลยพอมันอยู่ที่บริเวณชั้นหินเนี่ย มันจะเป็นน้ำนะคะที่มีสมบัติของความเป็น เบสอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสังเกตว่าเวลาที่เราไปอาบน้ำบาดาลน่ะทำไมเด็กๆถึงล้างนะคะ ล้างสบู่แล้วล้างไม่ค่อยออกนะคะ สาเหตุที่หนูล้างสบู่ไม่ค่อยออก เพราะว่าน้ำบาดาลมันเป็นน้ำกระด้างลูกนะคะ น้ำกระด้างก็คือมีส่วนประกอบของเบสอยู่ค่อนข้างที่จะมาก ก็เลยทำให้เวลาที่เราไปล้างสบู่เนี่ยล้างไม่ค่อยออก เพราะสบู่ก็ทำจากเบสอยู่แล้วนะคะ เราไปเจอน้ำที่ทำจากมีคุณสมบัติของความเป็นเบสด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ล้างไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้นให้จำไว้น้ำใต้ดินคือน้ำที่มาจากบ่อบาดาลนั่นเองนะเด็กๆนะคะ ต่อไปพอเรารู้จักน้ำใต้ดินแล้วนะคะ ก็จะมาดูในส่วนของน้ำผิวดินบ้างนะลูก น้ำผิวดินก็คือน้ำที่อยู่บนผิวโลกของเรานะคะ อันเนี้ย มีสองแบบ คือเกิดขึ้นเองจากการกระทำของมนุษย์นะคะ กับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ้าเกิดขึ้นเองนะคะ จากการกระทำของมนุษย์ เช่นอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำบางพระเนี่ยถือว่าเป็นน้ำผิวดินนะ เด็กๆว่ามันอยู่ลึกมากเลยครูมิว แต่ทำไมมันไม่เป็นน้ำใต้ดินนะคะ มันก็ยังเป็นน้ำที่ซึมผ่านที่บริเวณผิวดินอยู่นะคะ ไม่ใช่เป็นน้ำใต้ดินนั่นเองนะลูกนะ เขื่อนฝายพวกนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำ ผิวดิน เพราะว่ามันแทรกตัวนะคะ อยู่ที่ผิวของดิน ไม่ได้แทรกตัวอยู่ที่ชั้นหิน แต่ถ้ามันแทรกตัวอยู่ที่ชั้นหินเนี่ยแหละนะคะ จะกลายเป็นน้ำใต้ดินทันทีนะคะ ต่อมาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ้าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแหล่งน้ำใหญ่ๆเลย ก็พวกทะเลนะคะ แม่น้ำลำคลอง หนอง บึง พวกนี้ก็ยังเป็นน้ำผิวดินอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแยกจำแนกจริงๆเนี่ย น้ำใต้ดินก็จะมีชนิดเดียวคือน้ำบาดาลนะคะ ทีนี้ เราจากภูมิปัญญาตรงนี้นะคะ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยนะคะ คิดค้นวิธีการทำธนาคารน้ำใต้ดินขึ้นมา น้ำใต้ดินระบบปิดนะคะ น้ำใต้ดินเนี่ยมี2แบบนะคะ ที่เขาทำขึ้นมา ก็คือระบบเปิดกับระบบปิดนะคะ ทีเนี้ยเขาบอกว่าวิธีการนะคะทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดทำขึ้นมาเพื่ออะไร คำว่าธนาคารคือสะสมน้ำไว้ เอาไว้ในช่วงของหน้าแล้งนั่นเองนะคะ วิธีการทำของเขาเนี่ยขั้นแรกเลยเขาจะกำหนดจุดรวมนะคะของหมู่บ้านก่อน ไม่ว่าจะเป็นนะคะ หมู่บ้านชุมชน เสร็จแล้วเขาจะขุดบ่อ บ่อกว้างๆเลยให้มีขนาดใหญ่นะคะ 1.5 เมตรยาว 1.5 เมตรเราก็ลึก 1.5 เมตรเลยนะคะอันนี้ก็จะใช้สำหรับนะคะใช้ในแบบพวกครัวเรือนไม่ได้ใช้แบบว่าไปพวกรดน้ำผัก นะคะใช้เพื่อการเกษตรไม่ใช่แต่เขาจะเอาไว้ใช้นะคะในครัวเรือนเมื่อแบบว่าในหมู่บ้านของเขาเกิดสภาพนะคะความแล้งนะคะหรือน้ำไม่พอใช้เขาก็ยังจะมีในส่วนนี้นะคะบ่อน้ำนะคะน้ำใต้ดินเนี่ยที่มาใช้ที่เราเรียกว่าธนาคารของน้ำใต้ดินนะคะเมื่อเขาขุดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าหาจุดเลยเขาอาจจะทำเป็นสัก 2-3 บ่อก็ได้นะคะในชุมชนของเขา นะคะแต่ว่ามันก็จะบ่อเนี่ยกว้างเหมือนกันนะ กว้าง 1.5 เมตรยาว 1.5 เมตรลึก 1.5 เมตรไอ้ลึก 1.5 เมตรเนี่ยมันถึงบริเวณชั้นหินอยู่แล้วนะคะเพื่อที่แบบว่าขุดไปให้มันมีน้ำซึมออกมาตลอดเวลาบางคนบอกเอ้ามันก็คล้ายกับบ่อบาดาลแค่นั้นใช่ไหมครูมิวไม่ใช่นะคะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเมื่อเขาขุดลงไปแล้วนะคะเขาก็จะนำพวกเศษหิน นะคะเศษอิฐหรือเศษวัสดุที่มันไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะอาจจะเป็นเช่นยางรถยนต์ขวดพลาสติกพวกนี้นะคะเขาก็จะใส่ลงไปในบ่อแต่เศษวัสดุทุกอย่างจะต้องไม่ปนเปื้อนของสารเคมีนะใส่ลงไปนะคะให้สูงประมาณ 1.2 เมตรนะคะแล้วเขาก็จะมีท่อระบายอากาศนะคะตามขนาดความเหมาะสมนั่นเองนะคะทีนี้เขาก็จะระบายอากาศในบ่อนะคะแล้วก็ช่วยให้มีการไหลนะคะของน้ำได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะอันนี้เขาก็ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะเกี่ยวกับพวกแรงเหวี่ยงแล้วก็คลื่นสนามแม่เหล็กนั่นเองนะคะพูดง่ายๆขั้นแรกเขาขุดบ่อมาก่อน กว้าง 1.5 เมตรยาว 1.5 เมตรลึก 1.5 เมตรเสร็จแล้วก็เอาพวกเศษหิน นะคะอิฐหรืออะไรก็ได้ที่มันไม่สามารถย่อยได้นะคะเช่นยางรถยนต์ขวดน้ำพลาสติกเนี่ยเขาก็จะใส่ลงไปในบ่อเลยดูจากรูปเห็นใช่ไหมพอใส่ลงไปในบ่อนะคะก็จะต้องทำนะคะท่อระบายอากาศเห็นไหมเขาก็จะฝังท่อลงไปด้วยนะคะท่อระบายอากาศลงไปนะคะทีนี้พอฝังท่อไปท่อระบายอากาศเนี่ยมันจะช่วยนะคะในทักษะเลยก็คือช่วย ให้น้ำนะคะมันไหลลงไปในบ่อแล้วก็กระจายตัวได้เร็วขึ้นนะคะตามหลักวิทยาศาสตร์เลยมันต้องมีนะคะ ช่องว่างของอากาศให้นั่นเองเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลลงไปในบ่อนะคะแล้วก็กระจายตัวอย่างรวดเร็วนะคะ ไอหลักการการทำธนาคารนะคะน้ำใต้ดินเนี่ย ต่างจังหวัดเขาทำนะคะ เพื่อที่ใช้น้ำนะคะ ได้กักเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงแบบว่าแล้งต่างๆนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอน พอขั้นที่2แล้วขั้นต่อมาเขาทำอะไรนะคะ ขั้นที่3นะคะ หนูก็จะเห็นขอบบ่อใช่ไหมจากรูปนะคะ ขอบบ่อเนี่ยที่เหลือนะคะ ที่แบบว่าพวก ก้อนอิฐก้อนหินมันไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาขึง นะคะ ขึงด้วยมุ้งลวดนะคะ หรืออาจจะเป็นผ้าสแลนก็ได้นะคะ ปูทับไว้ด้านบน เพื่ออะไรนะคะ ไม่ให้เศษวัสดุต่างๆนะคะ ใบไม้หรือเศษขยะเศษผงชิ้นใหญ่ๆนะคะ ตกลงไปนั่นเองนะ หลังจากที่เขาทำนะคะ เอาผ้าสแลนมาขึงไว้แล้ว อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะเด็กๆนะคะ ครูว่าแบบว่ามันก็ดีนะ ช่วยทำให้เกิดน้ำได้ เดี๋ยวเราไปดูนะ ว่ามันจะเกิดน้ำได้ยังไงอะ พอเอาผ้านะคะ ตะข่ายมาคลุมแล้ว หรือว่าสแลนมาทับไว้แล้วนะคะ ขั้นต่อมาเขาจะเอาขนาดนะคะนำหินขนาด3ใน5หรือว่า3ใน8เนี่ย แล้วก็พวกทรายหยาบเนี่ยใส่ไว้ให้เสมอปากบ่อนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งปนเปื้อนมากับน้ำ เช่นขยะไขมันหรือสิ่งปฏิกูลที่มากับน้ำนะคะ ลงไปในบ่อแล้วก็ยังง่ายต่อการรักษาด้วยนะคะ อันนี้เขาก็จะใส่ลงไปนะคะ สิ่งพวกนี้ก็จะได้ช่วยนะคะ พวกแต่จริงๆอ่ะไอ้ตามหลักวิทยาศาสตร์ พวกทรายหยาบนะคะ แล้วก็หินหยาบเนี่ย ถ้าเราเคยเรียนตอนเล็กๆอ่ะที่เราทำเครื่องกรองน้ำอ่ะที่เอาขวดมา เอาสำลีใส่ เอาถ่านใส่ ใส่ทรายหยาบนะคะ ใส่ทรายละเอียด ใส่ก้อนหินน่ะ แล้วเราเอาน้ำที่แบบสีดำๆหน่อยอ่ะใส่ลงไป พอสักพักหนึ่งเอ้ย น้ำมันใสขึ้นนะคะ เพราะเกิดจากกระบวนการกรองนั่นเองนะคะ น้ำมันก็จะค่อยๆซึมผ่านนะคะ จากสำลีช่วยกรองขั้นที่1ผงถ่านนะคะ ช่วยดูดซับกลิ่นนะคะ ต่อมาไปที่ชั้นหินนะคะ หรือทรายหยาบ ก็ช่วยกรองพวกสิ่งเจือปนได้นะคะ แต่ว่าน้ำที่ใช้มันก็ถามว่ามันฆ่าเชื้อโรคได้ 100% ไหม มันก็ยังไม่ได้ 100% นะคะ เขาก็เอาไปต้มเอาไปอะไรต่อนะคะ ซึ่งหลักการนี้แหละนะคะ หมู่ชาวบ้านเขาก็เลยได้เอามา ทำนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งที่ปนเปื้อนมากับน้ำนะคะ ใส่ลงไป ใส่หินลงไป แล้วก็ใส่พวกขยะนะคะ ไขมันเข้าไปนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ง่ายต่อวิธีการดูแลนะคะ เนี่ย อันเนี้ยเห็นไหม เขาก็จะใส่ลงไปนะคะ แล้วเสร็จแล้วเมื่อมีน้ำใส่ลงไปเนี่ย ก็ จะ น้ำก็จะไปซึมอยู่ในเนี้ยแหละนะคะพอน้ำซึมอยู่ในเนี้ยเขาก็จะมีน้ำใช้ไงเด็กๆนะคะมันก็จะง่ายมากเลยเขาก็จะมีน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งนะคะหรือว่า หน้าที่แบบว่าเขาต้องการใช้น้ำในครัวเรือนแบบเฮ้ยมันแล้งจริงๆมันไม่มีอะไรจริงๆนะคะเขาก็ยังมีแหล่งน้ำตรงนี้แหละไว้ใช้นะคะเพราะว่ามันไม่ได้ซึมหายไปไงมันก็ยังมีอยู่ตามชั้นหินนะคะแล้วก็ขุดเอาไว้เพราะว่าดินเนี่ยมันจะอุ้มน้ำเอาไว้นั่นเองนะคะพอดินมันอุ้มน้ำไว้อะมันก็จะทำให้ พูดง่ายๆเลยก็คือมีการกักเก็บน้ำอะเอาไว้นะคะเขาก็เลยเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินนั่นเองนะอันนี้นะคะก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะของชาวบ้าน ในจังหวัดพะเยานั่นเองนะคะ ทุกๆบ้านเขาก็เกือบทำเกือบหมดนะคะแต่ส่วนมากก็ใช้บางทีก็ 2-3 บ้านทำอันนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าในหมู่บ้านก็ทำเลยทำเป็นอันใหญ่ๆหลายๆอันเอาไว้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดต้องการใช้น้ำหรืออะไรเขาก็จะเอามาจากตรงนี้แหละนะคะที่เราเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินนอกจากที่มันมีน้ำใช้แล้วเนี่ยนะคะมันยังช่วยด้วยนะเด็กๆนะคะช่วยให้ดินนะคะมันมี การกักเก็บน้ำนะคะแล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่ในผิวดินนะคะ พอมันชุ่มชื้นอยู่ในผิวดินแล้วก็ใต้ดินเนี่ยมันก็มีน้ำสะสมอยู่นะคะพอมันสะสมอยู่เนี่ยมันก็เลยทำให้ มีนะคะการซึมผ่านของน้ำต่างๆนะก็ทำให้มีการใช้งานได้อย่างดีขึ้นแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะสำหรับอันนี้นะคะเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นระบบปิด นะคะ มีชั้นกรวดทรายมีน้ำใต้ดินอยู่น้ำใต้ดินก็ค่อยๆซึมผ่านมาด้วยนะคะชั้นหินก็จะอุ้มน้ำไอ้ที่ตกลงไปนะคะไอ้ท่อสีฟ้าๆเนี่ยก็เป็นท่อระบายอากาศนะคะใช้เพื่อแบบว่าทำให้น้ำเนี่ยมันเกิดการไหลตัวลงไปข้างล่างได้เร็วขึ้นนะคะนอกจากนั้นยังมีแบบชั้นพวกหินอ่อนต่างๆด้วยนะลูก เป็นถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่ใช้ได้เลยนะคะถ้าเราดูจากรูปวิธีการมันไม่ได้ยากมากใช่ป่ะขั้นแรกก็ขุดบ่อนะคะที่กว้าง 1.5 เมตรนะคะยาว 1.5 เมตรลึก 1.5 เมตรเสร็จแล้วก็ใส่พวกวัสดุที่มัน ไม่ย่อยสลายลงไปเศษหินเศษยางอะไรก็ใส่ลงไปทำท่อเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็เอาก้อนหินมาวางไว้นะคะเอาสแลนมาคลุมนะคะแล้วก็ ให้มันเกิดการอุ้มน้ำด้วยตัวของมันเองนะคะน้ำจากแหล่งธรรมชาติเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะไหลลงไปนอกจากไหลลงไปแล้วนะคะน้ำที่อยู่ในชั้นหินนะคะมันก็เกิดการนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอุ้มตัวนะคะ อยู่บริเวณนั้นด้วยกักบริเวณนั้นด้วยนะคะทำให้มีปริมาณของน้ำที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ เอาไว้ใช้ตอนช่วงหน้าแล้งต่างๆนะ ถือว่าอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาที่ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เขาทำท่อระบายอากาศเนี่ยท่อระบายอากาศอ่ะคือเหมือนเวลาที่เด็กๆอ่ะเจาะนมกระป๋องนมอ่ะถ้าเราเจาะรูข้างเดียวอ่ะน้ำนมมันก็ไม่ค่อยไหลออกใช่ป่ะแต่ถ้าเราเจาะ2รูนะคะมันก็เป็นการระบายอากาศออกนะคะให้อากาศเข้าไปแทนที่นะคะดันให้ตัวนมอ่ะออกมาได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะดีเหมือนกันนะคะค่ะจากตรงนี้ไปนะคะเดี๋ยวครูก็มีภาพมาให้เด็กๆดูและให้เด็กๆช่วยกันนะคะพิจารณาซิว่าภาพต่อไปนี้เป็นแหล่งน้ำผิวดินหรือแหล่งน้ำใต้ดินนะคะภาพนี้คือทะเล ครูอยากรู้จังเลยทะเลนะคะเป็นแหล่งน้ำผิวดินหรือใต้ดินนะคะทะเลเนี่ยการที่มันมีความเค็มได้เนี่ยเพราะมันมีส่วนประกอบของเกลือนะคะโซเดียมอยู่นะคะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในทะเลเนี่ยมันจะต้องมีการปรับตัวค่อนข้างที่จะมากเลยนะคะเพื่อให้สามารถร่างกายเนี่ยกำจัดเกลือได้เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเลยว่าปลาที่ถูกอยู่ในทะเลเนี่ยมันมาเลี้ยงในน้ำจืดไม่ได้นะคะเพราะระบบเหงือกของเขาแบบว่าทำงานนะคะเพื่อกำจัดเกลืออยู่แล้วนะคะทีนี้นะคะทะเลถือว่าเป็นแหล่งน้ำ ผิวดินถูกไหมนะคะเป็นแหล่งน้ำผิวดินตามธรรมชาตินะอันนี้เด็กๆนะคะต่างจังหวัดน่าจะเคยเห็นบึงนะคะบึงก็คือแหล่งน้ำใหญ่ๆเลยนะคะแหล่งน้ำจืดเมื่อกี้น้ำเค็มไปแล้วนะคะเราจะมาพูดถึงบึงนะคะบึงเป็นแหล่งน้ำผิวดินหรือใต้ดินนะคะเมื่อกี้ทะเลเป็นแหล่งน้ำนะคะ ผิวดินไปแล้วบึงเป็นใต้ดินหรือผิวดินนะคะถ้าตอบเลยเฉลยเลยนะคะบึงเป็นแหล่งน้ำผิวดินนะคะซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ใช่ไหมเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมนะคะก็คืออันนี้นะคะเกิดขึ้นเองนะมนุษย์ของเราก็ไม่ได้ไปทำขึ้นมานะคะ บึงนะต่อมา อะไรเอ่ย มาดูภาพต่อไปนะคะ แม่น้ำ แม่น้ำนะคะโห ถือว่าเป็น คนสมัยก่อนเนี่ยใช้น้ำจากแม่น้ำนะไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำนะคะบ้านเรือนเนี่ยตั้งอยู่ในน้ำการสัญจรคมนาคมนะคะการอุปโภคบริโภคใช้น้ำจากแหล่งน้ำทั้งนั้นเลยจากแม่น้ำแต่ปัจจุบันโหใช้ไม่ได้ละนะคะ น้ำมันยังแบบสกปรกไงนะคะเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยทิ้งเศษขยะทิ้งอะไรทุกอย่างลงไปนะคะก็ทำให้มันไม่สามารถใช้น้ำได้นะคะอันนี้พูดถึงนะแม่น้ำก็เป็นแหล่งน้ำผิวดินนะคะผิวดินนะคะเหมือนกัน ต่อมาภาพต่อไปนะคะเรารู้ละอันไหนเป็นผิวดินนะคะอันไหนเป็นใต้ดิน อันนี้ ตามต่างจังหวัดน่าจะเคยเห็นบ่ออะไร บ่อบาดาลนะคะบ่อบาดาลเป็นแหล่งน้ำชนิดไหนลูกนะคะเธอให้ตอบเลยนะคะก็แน่นอนที่สุดเลยเป็นแหล่งน้ำใต้ดินนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นให้จำไว้ว่าแหล่งน้ำ ใต้ดินก็จะมีบ่อบาดาล นอกนั้นห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำลำคลองนะคะทะเลนะคะมหาสมุทรพวกนี้จัดเป็นแหล่งน้ำผิวดินนะคะลูกนะคะเพราะว่าแหล่งน้ำใต้ดินจะต้องน้ำเนี่ยมาจากชั้นหินนะคะแต่พวกทะเลห้วยหนองคลองบึงมันไม่ได้มาจากชั้นหินมันอยู่แค่ผิวของดินเท่านั้นนะคะอันนี้ก็หวังว่านะคะจากชั่วโมงนี้เด็กๆก็จะนำความรู้ที่ได้นะไปใช้ในการตอบคำถามได้ละว่าแหล่งน้ำผิวดินแหล่งน้ำใต้ดินแตกต่างกันตรงไหนแล้วก็สามารถแยกแยะได้แล้วนะคะค่ะสำหรับครูนะคะการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ก็ได้ดำเนินงานมาเสร็จสิ้นแล้วนะคะก็หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้นะไปใช้ในการตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้ครูต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ